ประมาณนี้ก็ นี่ อันนี้ก็จะได้ทุกเดือนคุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยพี่มันได้ทุกเดือนไหมครับทุกเดือนนะครับถ้าเรายัง
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่สายฟรีเข้ามาชมผมจะมารีวิวคุณผู้ชมแล้วก็จะมาเออไม่อยากจะคุยครับเพชร GM แจกเพชรครับเออไม่อยากจะคุยนะครับคุณผู้ชมครับก็ไปดูคลิปกันเลย โอเคคุณผู้ชมอย่างแรกคุณผู้ชมครับได้มาแล้วคุณผู้ชม แปดพัน เพชรนะคุณผู้ชมครับก็ เป็นรางวัลของ creator รายเดือนคุณผู้ชมก็คือเป็นการรางวัลจากการทำงานคุณผู้ชมก็คือการทำ creator คุณผู้ชมเคยอธิบายไปแล้วคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากเป็น creator คุณผู้ชมว่าต้องทำยังไงครับพี่ผมอยากเป็น creator ครับผมอยากสมัครนะคุณผู้ชมครับเคยอธิบายไปแล้วคุณผู้ชมก็คืออย่างแรกก็คือต้องเริ่มทำคอนเทนต์ทำคลิปลง YouTube คุณผู้ชมอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ Free Fire คุณผู้ชมลองทำเล่นๆขึ้นมาคุณผู้ชมครับเมื่อมีผู้ติดตามถึง ห้าพัน คนแล้วคุณผู้ชมเราก็สามารถที่จะยื่นใบสมัครนะคุณผู้ชมเพื่อเป็น creator ได้คุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้ก็ นี่ อันนี้ก็จะได้ทุกเดือนคุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยพี่มันได้ทุกเดือนไหมครับทุกเดือนนะครับถ้าเรายัง ทำภารกิจนะครับที่เขามอบหมายให้คุณผู้ชมก็จะได้คุณผู้ชมก็แต่ว่าปกติ ถามว่าทำไมบางคนได้เยอะบางคนได้น้อยครับพี่เออมันแล้วแต่ว่าเรายอดดูคุณผู้ชมยอดวิวพี่ตกคุณผู้ชมพี่ก็เลยได้น้อยคุณผู้ชมก็ไม่เป็นไรมาถึงยอดวิวตกแล้วพี่ก็รักคนดูนะครับโอเคมานี่ครับกิจกรรมสายฟรีที่พี่จะมาแนะนำคุณผู้ชมก็คือกิจกรรมนี้เลยล็อกอินครบห้าวันละ คว้าร่มนะคุณผู้ชม เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส นะครับคุณผู้ชมครับก็คือล็อกอินครบห้าวันจะได้ร่มตัวนี้คุณผู้ชมครับถามว่าเอออยากได้ไหมไม่อยากได้กล่องตายมากกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่กล่องตายคุณผู้ชม เป็นที่ตั้งตาม map โอเคคุณผู้ชมครับก็ล็อกอินหนึ่งวันคุณผู้ชมล็อกอินวันนี้ก็รับไปเลยคุณผู้ชมผมนึกว่ากล่องตายนะ มันดันเป็นที่ตั้งตาม map เฉยคุณผู้ชม โอ้เสียดายคุณผู้ชมล็อกอินตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบหกคุณผู้ชมก็สามารถรับร่มชูชีพฟรีไปได้เลยช่วงนี้ผมก็เล่นคุณผู้ชมอย่างไรคนบอกเอ้ยพี่ครับพี่ไม่เล่นนะพี่จะรับไปทำไมพี่เล่นนะครับเมื่อวานพี่ไปลงไปเล่นอยู่คุณผู้ชมมีตายโง่อยู่บ้างคุณผู้ชมก็คือเนี่ยมีพี่ลงไปเล่นอยู่แต่หลักๆพี่ลงไปเล่นโหมด rank คุณผู้ชมอันนี้คือพี่เล่นธรรมดาเฉย พี่ก็จะลงไปเล่นโหมด rank อยู่บ้างคุณผู้ชมก็คือว่าลงไปเล่นแบบ ยังไงเก็บแต้มเก็บคะแนนคุณผู้ชมครับอันนี้ เดี๋ยว มันบันทึกของเมื่อวานจริงเหรอครับน้อง ยังไงมันแปลกๆสติการเล่นคือแบบ ค่ายี่สิบเอ็ด ใช่เหรอ ไปเล่นมาวันไหนวะ สามสิบเดือนสี่ หมดแรงค่ายี่สิบเอ็ดตัวเนี่ยนะ อ๋อน่าจะแรงต่ำคุณผู้ชมงงเลยแบบค่ายี่สิบเอ็ดไปฆ่าตอนไหนอ๋อนี่คุณผู้ชมไปลงเล่นเมื่อวานสามตาคุณผู้ชมเป็นไงตาแรกก็ตายโง่ไปคุณผู้ชมว่าไม่ได้ยิงใครเลยตาสองก็ยิงแค่ตัวเดียวแล้วก็ตายคุณผู้ชมตาสามยิงได้สองตัวแล้วก็ตายเหมือนเดิมคุณผู้ชม ส่วนใหญ่ผมก็จะเดินเล่นอยู่คุณผู้ชมแต่ว่าเล่นในโทรศัพท์คุณผู้ชมก็จะเล่นอยู่บ้างคุณผู้ชมแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าคิดอยู่ว่าจะไปเล่นแบบสายบวกนะแต่คิดไปคิดมาเดี๋ยวก่อนดีกว่ารอเก็บให้ขึ้นแดงก่อนเพราะตอนนี้พี่ก็พยายาม ถึงที่จะไม่ค่อยเล่นยังไงพี่ก็พยายามเก็บอยู่คุณผู้ชมครับแรงแดงเนี่ยคือยังหวังอยู่คุณผู้ชมกับซีซั่นเจ็ดคุณผู้ชมเพราะว่า คือลงทุนกับ Free Fire ไปเยอะแล้วเราจะให้ถอนตัวตอนนี้ก็คงไม่ได้คุณผู้ชมหลายคนก็คงจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับคุณผู้ชมถึงบางคนอาจจะไม่ใช่สายเติมพี่ครับผมไม่ได้สายเติมผมไม่ลงทุนเลยเลยแต่ว่าพอเล่นไปนานเราก็คงจะรู้สึกแบบว่าอืม ถึงมันจะเบื่อไปบ้างแต่ก็ไม่อยากทิ้งเกมนี้ไปคุณผู้ชมก็เหมือนกันพี่ก็ประมาณนั้นคุณผู้ชมถึงจะเบื่อไปบ้างพี่ก็ไม่อยากทิ้งเกมนี้ไปโอเคครับซื้อสิทธิ์ขั้นสูงเดือนนี้ซะ ถึงยังไงพี่ก็ต้องเก็บสิทธิ์ขั้นสูงคุณผู้ชมมันจะหลังหลังจากนี้พี่ก็จะเล่นแบบบ่อยขึ้นคุณผู้ชมนี่ครับสวมใส่ skin ไปก่อนคุณผู้ชมก็นี่ก็เป็นสิทธิ์ขั้นสูงที่ได้คุณผู้ชมครับก็ อย่างที่พี่เคยรีวิวไปแล้วคุณผู้ชมสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้ก็ค่อนข้างจะสวยคุณผู้ชมก็แนะนำให้ซื้อไว้คุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่แบบว่า มีงบหรือว่าเป็นสายเติมชมแนะนำให้ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงไว้คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เออภารกิจลงเล่น สี่สี่ เพราะผมหันมาทำแบบว่าคือมาทำแบบยังไงอะมาเล่นแบบโหมดทั่วไปคุณผู้ชมภารกิจ สี่สี่ เยอะมากโอ้โหแบบดูดิภารกิจ สี่สี่ ภารกิจ สี่สี่ ผมต้องมาเล่น สี่สี่มาเนี่ยโอ้โหเซ็งเลยคุณผู้ชมภารกิจสัปดาห์ที่สองก็ สี่สี่ เหมือนกันคุณผู้ชมเพื่อได้แบบได้นี่เยอะคุณผู้ชม สี่สี่คุณผู้ชมกล่องพยาบาลนี้น่าจะเป็นทั่วไป อ่ะฮะพยายามเก็บโหมดทั่วไปก่อนภารกิจ ทีม ในโหมด สี่สี่คุณผู้ชมก็ สี่สี่มันก็ต้องเป็นทีมแล้วลงเล่น โหมด สี่สี่ ภายหนึ่งเกมแล้วสร้างความเสียหายพันหกถึงจะได้กล่องผู้ชมเดี๋ยวไปเล่นเอากล่องหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาคุณผู้ชมที่ว่าชาว Free Fire คุณผู้ชมครับควรจะรู้ไว้คุณผู้ชมก็คือกิจกรรมพวกนี้แหละก็คือเป็นการรับกล่องพวกนี้กล่องพวกนี้ก็จะมีลุ้นคุณผู้ชม คือมันจะลุ้นโอกาสที่จะได้ว่า หัวนะครับหรือว่าทรงผมของสิทธิ์ขั้นสูงคุณผู้ชมแบบฟรีคุณผู้ชมครับสายฟรีหลายคนก็คงจะอยากได้คุณผู้ชมก็นั่นแหละลงเล่นกันไว้คุณผู้ชมครับเราก็ได้มาแล้วทีนี้ เราได้เพชรมาแล้วเฮ้ยแมวแมวเอาไหมคุณผู้ชมแมว คิดอยู่ว่าตอนนั้นเราผมว่าคิดอยู่นะคุณผู้ชมว่าผมจะสุ่มแมวให้หรือจะสุ่มมีดเดียว จังหวะนี้เมื่อเราได้งบมาแล้วคุณผู้ชมครับ อืมมีดนี้ก็สวยดีนะ อืม มันเป็น skin มีดตอนนี้ผมใช้มีดกีตาร์อยู่ อืม ชุดก็อืมไม่เอาเดี๋ยวผมชมเสียดายตังค์ผมเก็บไว้ ถึงแม้ว่าเพชรจะไม่แบบว่าเติมก็เถอะแต่ว่าก็เสียดายผมชมเก็บไว้ก่อนดีกว่าผมชมไว้สุ่มคราวหลังดีกว่าผมชมครับก็ ประมาณนี้ผู้ชมผมก็มาบอกกิจกรรมสายฟรีเฉยจริงๆมันมาตั้งแต่เช้าแล้วผมกะจะบอกตั้งแต่เช้าแต่ว่าผม ลืมผู้ชมครับเมื่อเช้าผมติดธุระด้วยผมก็เลยไม่ได้บอกผู้ชมก็เลยมาบอกตอนเย็นแทนส่วนกิจกรรมนี้รู้กันยังผู้ชม login กันยังผู้ชมครับลงทะเบียนกันยังนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ลงทะเบียนจะไม่มีโอกาสได้ผู้ชมวันที่สิบเก้าผู้ชมครับเขาจะหมดเขตผู้ชมพี่เคยทำคลิปบอกไปแล้วก็คือเข้ามาหน้านี้ผู้ชมครับกดไปถึงปุ๊บก็ไปกดที่รับกระสุนก่อนผู้ชมรับกระสุนไปหนึ่งนัดผู้ชม สองนัดก็ได้ผู้ชมแล้วเราก็ไปลงทะเบียนก่อนเลยกระสุนนัดแรกผู้ชมครับให้เราไปลงทะเบียนตรงนี้ก่อนเพื่อลุ้นเสื้อผู้ชมครับหลังจากนั้นก็ เราค่อยมาเล่นผู้ชมเพื่อเอาของผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่าลืมลงทะเบียนก่อนนะครับไม่งั้นจะไม่เล่นกิจกรรมนี้ผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ผู้ชมครับไม่มีอะไรมากมาบอกวิธีรับของฟรีแล้วก็ มาบอกเฉยๆว่าเออถ้าอยากได้เพชรต้องทำไงผู้ชมครับก็ตามนั้นนะครับผู้ชมโอเคฝากกดไลค์กด subscribe ผมเริ่มชมไปแล้วบ๊ายบาย